สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคู่หูของเฮียใหญ่สายปั่นจากเว็บ เอ เอ Sport นะคะ วันนี้จะนำเพื่อนๆมาเล่นเกมสล็อตกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูหน้าเว็บเกมของเราก่อนนะคะ ทางเว็บมีเกมมากมายหลายอย่าง อย่างเช่นกีฬานะคะ กีฬาก็จะมีห้อง ไอ บี ซี ดี ที ไอ มี e-sport สล็อต คาสิโน ลอตเตอรี่ แล้วก็เกมโต๊ะค่ะ มีครบทุกวงจร
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะ
จากนี้เราไปเล่นเกมสล็อตกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเออลองดูเกม ฮาบาสล็อตค่ะ กับเกม
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครและไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันน่ะมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
หนูวา หรือเปล่าอ่านว่าหนูวาหรือเปล่า เราเข้าสู่เกมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าเกมนะคะ หน้าเกมของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอ่เท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโป
วันนี้เติมยอดไปหนึ่งหมื่นนะคะ หนึ่งหมื่นบาท เรามาดูว่าเราจะปั่นกันได้สักเท่าไหร่ ปั่นที ห้าสิบหกบาทแล้วกันค่ะ เริ่มต้นที่ห้าสิบหกบาทนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
น
ไม่ได้นะคะ รอบแรกไม่ได้
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้แต่มองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
ไปต่อกันเลยค่ะได้ไหม ได้หกบาทนะคะ เอาไปต่อ สิบค่ะสิบบาท อึ๊บ ร้อยหกสิบแปดค่ะ แปดฟรีค่ะฟรีแปดครั้ง
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโปน
เราเบาเสียงหน่อยนะคะเสียงดังไปหน่อย เหลือห้าครั้งค่ะ ดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราชนะที่สามร้อย สามร้อยเก้าสิบสี่แล้วค่ะ เหลืออีกสองครั้ง สุดท้ายค่ะ สุดท้ายได้เท่าไหร่ อืม ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้ว สี่ร้อยหกบาทนะคะเรากลับไปเล่นกันต่อค่ะ
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมอง เธอนั้นมอ่ง
นี
เธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน
ต่อกันเลยนะคะ อ่ะเจ็ดสิบแปดค่ะเอาไปต่อค่ะไปต่อ
อ่ะแค่อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
หกบาทค่ะเราจะไม่หยุดนะคะเราจะปั่นกันไปเรื่อยๆค่ะ ยี่สิบค่ะ ชนะยี่สิบ หกบาทเดินพันห้าสิบหกบาท
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจ
แต่ได้มาหกบาท เอาไปต่อค่ะ
ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโป
สิบบาทค่ะ หกบาทค่ะ ขาดทุนไปห้าสิบบาทไม่เป็นไรนะคะไปกันต่อค่ะ อืม จะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ สิบแปดบาทค่ะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
ไม่หยุดค่ะเราจะไม่หยุด เราจะปั่นจนกว่าเราจะได้นะคะ ได้เท่าไหร่เอ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึง
่ย ห้าสิบสี่ถือว่าขาดทุนไปสองบาทนะคะ ไปต่อค่ะ หกบาท อ่ะสิบสองบาท ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ อ๋อไม่ได้นะคะเราได้หรือเปล่า
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัว้ใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโป
ได เราจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่านะคะวันนี้เรามาลุ้นว่าเราจะได้ รางวัลใหญ่หรือเปล่าค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เราจะไม่หยุดนะคะ วันนี้อ่ะทุนเราอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทค่ะ ตอนนี้ ขาดทุนไปแล้วค่ะ หนึ่งพัน บาท ทุนลงไปแล้วค่ะ หนึ่งพัน อ่ะไม่ได้ค่ะ อ่ะไปต่อค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไปอีก ได้มาแล้วค่ะ รางวัลใหญ่ได้มาแล้ว วิได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ลุ้นกัน ทุนกลับมาแล้วค่ะ ว้าว สองพันยี่สิบ บาท เราจะไปกันต่ออีกไหมคะวันนี้ อะไรนะ กำไรของเราอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่ บาทค่ะ เอ่อ อีก ลองอีกสักสามสิบวิละกันเนาะ ลองไปต่อค่ะ ไม่ได้ เราจะให้เท่าทุนนะคะ ถ้าเท่าทุนก็คือเราจะหยุดแล้ว อืม ได้มาอีกค่ะ ได้อีกแล้ว หกร้อยสิบ บาท เอาไม่หยุดค่ะ ไปต่อ สิบสอง บาท เราอยากได้รางวัลใหญ่อีก เอาไม่ได้ค่ะ เอาไม่ได้ค่ะ ไปต่อค่ะ มาแล้วเท่าไหร่คะ สี่สิบ บาทนะคะ สี่สิบ ตอนนี้เงินกำไรของเราอยู่ที่หนึ่ง เอ่อ หกร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะคะ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะ
เอ่อ เราไปอีกสักสามรอบนะคะถ้าสามรอบ ได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่ได้ก็จบแค่นี้นะคะ อืมได้ค่ะได้
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน่ะมันน่ะมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
ได้มาร้อยหกสิบค่ะอีกสองรอบไม่ได้อ่ะรอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายจบที่หกบาทค่ะ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโป
อ่าวันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากเว็บ เอ ไอ เอ Sport ของเรานะคะมีเกมเยอะแยะมากมายค่ะ ให้เอ่อท่านผู้ชมได้เล่นกันนะคะ เอ่อ แค่นี้นะคะขอตัวก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ